สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตถั่วฝักยาวนะครับ ถั่วฝักยาวแปลงนี้นะครับ ผมปลูกได้สองเดือนแล้วนะครับเพื่อนๆ สามสิบวัน ก็กำลังจะขึ้น เถากำลังจะขึ้นขาขึ้นค้างนะครับ จริงๆถั่วสามสิบวันเนี่ยนะครับ เขาจะต้อง ถ้าปกติแล้วก็จะขึ้นค้างเยอะกว่านี้นะครับเพื่อนๆ อันนี้เพราะนะเขาโดนช่วง อากาศหนาวเขาไม่โตนะครับ ในช่วง ต้นเดือน มกรานะครับ ที่อากาศเย็นๆนั่นแหละครับ เขาไม่ ไม่โตเลยนะครับ เขาจะนั่งอยู่อย่างนั้นประมาณสิบกว่าวัน นะครับ ดังนั้นวันนี้สามสิบวันก็เท่ากับว่า ถั่วตัวนี้อายุเขาสามสิบวัน แต่ว่า โดยการ เติบโตของเขาอยู่แค่ สิบกว่าวันแค่นั้นแหละครับ แล้วก็ผมสังเกตดูนะ ยอดที่เขาขึ้นมาใหม่นี่จะจะไม่อวบนะครับ จะเรียวนะครับ ไม่อวบเรียว แล้ว ต้นถั่วก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ต้นถั่วก็ต้นไม่อวบนะครับ ต้นเล็กนิดเดียวนะครับ หรือว่าเขายังไม่โต เพราะว่าอายุเขา ช้าอยู่นะครับ อ่ะ เขาไม่อวบนะ วันนี้ผมให้ปุ๋ย มากับ ระบบน้ำนะครับ มามากับระบบน้ำหยด เพื่อที่จะให้เขาได้รับธาตุสารอาหารได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าการให้ปุ๋ยมากับระบบน้ำเนี่ย มันจะละลายแล้วครับ มันก็เป็นของเหลว มันเป็นน้ำนะเหมือนกับปุ๋ยน้ำนะครับ อ่าเมื่อให้ปุ๊บ มาเป็นน้ำก็ รากของเขารากฝอยของเขา ก็ดูดน้ำอยู่แล้วนะครับ เขาก็จะได้รับธาตุสารอาหารได้เร็วขึ้นนะครับ ภายในพรุ่งนี้ก็ก็ได้แล้วนะครับ อันนี้คือข้อดีของเขานะครับ แต่ข้อเสียก็คือเราจะต้องใช้เยอะหน่อยนะครับ ปกติเราใช้แค่สิบห้ากิโลหรือ สิบกิโลนะครับ แต่ตอนนี้เราต้องเพิ่มเป็นสองเท่าเลย อ่าคือยี่สิบกิโลเลยนะครับ เพราะมันต้อง อัตราน้ำที่มาด้วยนะครับ มันเจือจางนะครับ พามาอัปเดตดูนะครับ แต่ดูแล้วเขาก็ ไม่ไม่มีโรคมีภัยอะไรมากมายนะครับ แต่ว่า ผมดู ยอดที่เขา ขึ้นใหม่นะครับก็ไม่มุกไม่โตเท่าไหร่ก็จะเป็นเรียวๆนะครับ นี่นะครับ ไม่โต ยิงยอดมันต้องใหญ่กว่านี้นะ อืม อ่ะ จริงๆว่าจะไถทิ้งแล้วนะตรงนี้นะ เราคิดว่ามันคงไปไม่ได้แล้ว แต่พอดี อุณหภูมิมันสูงขึ้นมันก็ยังพอได้อยู่ และก็มันอาจจะมีผลด้วยนะครับ อ่าดู ดูยอดของเขาเนี่ยนะครับขึ้นมาเนี่ยเป็นเรียวๆนะครับ ไม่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 อวบไม่โต อาจจะมีผลต่อฝักหรือเปล่าต้องติดตามกันนะครับเพื่อนๆตอนนี้ห้าโมงเย็นนะครับ ยังไงมาถึงขนาดนี้ก็ต้องบำรุงกันต่อไป อ่าถ้าไถก็ต้องทำใหม่หมด แล้วกว่าจะได้ปลูกนะครับ ก็ต้องช้าไปอีกประมาณสองเดือนแล้วก็ไม่มีรายได้นะ อันนี้เราก็ถือว่าเราลองเสี่ยงดูมันจะได้สักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังเอา ก็เอาครับ เอาทำเต็มที่แล้วนะ ทั้งให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนให้อะไรทุกอย่าง อ่ะเราก็ลองดูนะ มันอาจจะไม่โตเท่า เหมือนกับปกติเลย ในอีกอย่างผมก็จะลองดูเกี่ยวกับการ ที่เรานำ พื้นที่ ที่ปลูกแล้วเนี่ยครับมา มาปลูกอีกโดยที่เราไม่ต้องไถนะ อ่ามันจะมีผลไหม มีผลต่อ อ่าต้นหรือฝักมันหรือเปล่าผลอย่างนั้นนะครับ จะได้รู้กันนะอีกไม่ ไม่เกินยี่สิบวันนะครับเขาต้องมีฝักแน่นอนครับ อ่าสิบห้าวันมีแน่นอนครับ เราก็จะมาดูกันนะครับอย่าลืมติดตามไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆเป็นกำลังใจขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ อ่าการทำเกษตรบางทีมันก็ไม่ได้ ราบรื่นอะไรมากมายนะ ปัญหามันก็เยอะเหมือนกัน อ่าเราอาจจะ ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติหรือ อะไรต่างๆนะครับโรคภัย มันเป็นบางเดือนบางปีมันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมมา ติดตามเป็นกำลังใจกันต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ ไม่ยาวนะครับเอา มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูแค่นั้นเองนะครับ ยังไม่มีผลอะไรมากที่เห็นเห็นก็คือ <coughs> อ่าเถาของเขากำลังจะ ขึ้นค้างนะครับ กำลังจะจับขึ้นค้างอยู่นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับอยากรู้ว่าถั่วฝักยาวที่มันโดน อากาศหนาว แล้วมันโตช้ากว่าปกติมันจะ มีผลต่อ ฝักมันหรือเปล่านะครับ ครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม